เรามาดูหลักการทำงานของตัว เกจนะครับ ซี โอ ทู แบบปรับแรงดันนะครับขาออกนะฮะเรามาดูกันนะครับ เลยเรามาดูหลักการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกจวัดแรงดันขาออกนะครับ ตัวนี้จะเป็น หลอดวัดอัตราการไหลนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยปรับแรงดันนะครับ โดยการทำงานก็คือนะครับเมื่อเราหมุนตัวพวงมาลัยตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ ตัวที่จะเป็น ตัวน็อตสตัดนะครับตัวนี้นะครับจะเข้าไปดันนะครับ กับแผ่นไดอะแฟรมนะครับ เพื่อเป็นการเปิดนะครับช่องว่างให้แก๊สไหลผ่านมากน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับเราหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถปรับจ่ายแรงดันได้นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบนะครับนะห้าสิบนะครับ ถ้าเกินมากกว่านี้นะครับ ก็จะมีการ ปล่อยแรงดันนะครับ หรือนะครับเป็นตัว safety valve ตัวนี้นะครับ จะปล่อยแรงดันออกนะครับนะนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานกันนะครับ เราจะทำการเปิดนะครับ ทำการเปิดปุ๊บนะครับ นี่นะครับเราก็ปรับนะครับ อันนี้ถ้าเราคลายออกสุดนะครับ เรามาดู นะครับ ตัวนี้เราคลายออกสุดเนี่ยนะครับ ก็ แรงดันก็จะตกลงมาสุดนะครับ ถ้าเราบิดเข้าไปนะครับ เรามาดู นี่นะครับ เราบิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นควบคุมอัตราการไหลนะครับ ว่าเราจะให้ไหลมากไหลน้อยกี่ลิตรต่อนาทีนะครับนี่นะฮะปรับสามารถปรับได้นะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ลิตรต่อนาทีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะนี่อันนี้คือวิธีการใช้งานของตัว เกจ ซี โอ ทู แบบปรับแรงดันขาออกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮีเตอร์นะครับที่ใช้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อ สร้างอุณหภูมิให้กับตัวฮีเตอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัว เกจเป็นน้ำแข็งนะครับ และเกิดการอุดตันได้ เนื่องจากว่าแก๊ส ซี โอ ทู เป็นแก๊สเย็นนะครับ เพราะงั้นต้องมีระบบฮีเตอร์เข้ามาช่วยนะครับดูหลักการการทำงานและอุปกรณ์ภายในนะครับที่ เป็นตัวปรับแรงดันนะครับ เรามาดูตัวพวงมาลัยตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะฮะ เราถอดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนเห็นไหมฮะ จะเป็นแกนน็อตสตัดนะครับ ที่จะเป็นตัวเข้าไปกดนะครับ กับแผ่นไดอะแฟรมด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผ่นไดอะแฟรมด้านในกัน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นไดอะแฟรมนะครับ เมื่อถูกกดจากตัวน็อตสตัดตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาดันสู่ตัวลิ้นวาล์วตัวนี้นะครับ ให้เปิดมากเปิดน้อยขึ้นอยู่กับแรงกดที่เรากดเข้าไปนะครับ ถ้ากดเข้าไปมากนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเปิด ช่องว่างให้กับแก๊สได้ไหลผ่านได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรา ขันกดน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดน้อยนะครับทำให้ แรงดันแก๊สนั้นออกมาได้น้อยนะครับ อันนี้คือหลักการการทำงานเบื้องต้นนะครับของตัว ชุดปรับแรงดันนะครับ